โคตรเดือดครับผมศึก เมอร์ซีย์ไซด์ดาร์บี้ลิเวอร์พูลออกไปเยือนเอเวอร์ตันครับผมยิ่งท้ายเกมเนี่ยโคตรเดือด โดยต้นเกมนะครับผมเอเวอร์ตันเนี่ยได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สิบนะครับแต่ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีครับลิเวอร์พูลก็ได้ประตูตีเสมอจากโมซาร่าครับผมเปิดให้เปิดให้แม็กอลิเตอร์เนี่ยโหม่งเข้าไปและวันนี้ต้องชมเอเวอร์ตันนะครับวันนี้พวกเขามาดีเนี่ยครับผมเล่นโคตรดีและมีจังหวะหนึ่งนะครับช่วงนาทีที่หกสิบเนี่ยเกือบทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่เป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนและสุดท้ายก็อุดไม่อยู่ครับผมนึกอะไรไม่ออกบอกบังโมครับผมโมเมดซาร่าทำประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นแซงเอเวอร์ตันเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับผมเป็นเดอะแบกของลิเวอร์พูลจริงครับและก็เหมือนมันจะจบเกมแล้วนะครับผมจนถึงนาทีที่เก้าสิบครับผมไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยทดเวลาไปอีกห้านาที แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับผมนาทีที่เก้าสิบเจ็ดครับเอเวอร์ตันได้ประตูตีเสมอครับผมโอ้โหทดห้านาทีนะครับผมแต่ได้ประตูตีเสมอนาทีที่เก้าสิบเจ็ดนักเตะลิเวอร์พูลก็ไม่พอใจนะครับผมวิ่งไปใส่กันยับครับผมวันนี้ เอ็ม วี พี ต้องยกให้นี่ครับผมไมเคิลโอลิเวอร์ครับผม แจกไปหกใบเหลืองครับสามใบแดงอย่างที่เรารู้กันครับผมสำหรับการตัดสินของไมเคิลโอลิเวอร์ หงุดหงิดหน่อยสะกิดหน่อยเนี่ยแม่งจะควักอย่างเดียวครับถึงในเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลจะพลาดคว้าสามคะแนนนะครับแต่มองแล้วจริงๆเนี่ยก็ไม่มีผลกระทบกับการลุ้นแชมป์สักเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยแข่งเท่ากันนะครับผมลิเวอร์พูลนำห่างอาร์เซนอลถึงเจ็ดคะแนนและเมื่อมาดูสภาพความพร้อมของทีมนะครับผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยแย่ครับผมไม่มีกองหน้าแต่ในเกมกีฬาครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมพลาดกันได้แต่อย่าไหลยาวก็พอครับ